ลงมาแล้ว หิวแล้ว วันนี้เอมจะมาทานร้านอะไรเนี่ย อะไรนะคะ
ซูชิ
ซูชิ ซูชิอะไรอ่ะ ร้านซูชิไข่หวาน ซูชิไข่หวานป้าป๋าช่วยด้วยป้าป๋าช่วยด้วย โอ้โห
เอาเบอร์ลูกเออเออเออเบอร์
นู่น
นู่นเบอร์อยู่นู่น
นี่นี่นี่ฝั่งนี้ โอ้โหป้าป๋าหยิบเลย อันที่ไม่เผ็ดนะของเอมอะแยกของเอมก่อน
มาโดนนี่
นะ
ฮะ โอเคอ่ะหยิบเองหยิบเองหยิบเอง โอ้โหอ่ะหยิบอันไหนอันไหน
โอ้ วงใหญ่นะ
วงใหญ่
วงใหญ่
<laughs> วงใหญ่อะป้าป๋าหยิบให้เหรอ อ่ะอ่ะหยิบหยิบหยิบ อ่ะอันไหนต่อคะ อันไหนคะ
เด็กไก่เต๊ะ
อันไหน
นู่น
อันนี้เหรอ
หนึ่งอันนะคะ
อ่าหนึ่งอัน อันนี้ของเอมนะคะ อ่า อ่ะ
เนาะ
อ่ะอันนี้ของน้องเอมก่อน
อันนี้เป็นเทอริยากิอันนี้เป็นซอสหวาน อันนี้จะเป็น spicy
โอเค
อ่าสองอันนี้แหละค่ะ อ่า อ่าอ๋อไปแล้วของเอม แล้วเนี่ย
อันนี้เทริยากิ
โอเค
โอ้โห
พอยังพอยังถือดีๆเดี๋ยวให้หล่นนะ
กูออกได้ไหม
โอ้ เอาไปตั้งก่อนตั้งก่อน
ขอบอกว่าอุ้ยอุ้ยตายทำไมเอาถ้วยคน
ฮะ
สาหร่าย
เออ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 เห็นสาหร่ายสาหร่ายเห็นสาหร่ายจะเอาสาหร่ายอีก อ่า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 
ผมก็ต้องทานเลยลูกนะ
อ่าอ่าอ่าสาหร่ายเอ็มทานสาหร่ายด้วย โอเค เอาไปตั้งดีๆนะ
ไปที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เอาเอาเอานี้ไหม
spicy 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 นี่ spicy
มาสิไม่ถึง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 
spicy
ช่ำๆเลย
spicy
อันนี้หมาชอบไม่ใช่หรอเห็นแล้ว
ทูน่า อะไรอ่ะ
เนี่ยทูน่า
อ่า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 
หมาชอบทูน่า
อ่าทูน่าถือดีๆนะจานหมามาเสียวหกมากเลยว่าป๋า
ไข่กุ้งเยอะมาก อ่ะ
อ่ะทูน่า
อันไหนอีกคะชี้
ให้มาให้มาถือตรงดูคลิปอ่ะ
อ่ะปูหนัดปูอัดอ่ะปูอัดอ่ะปูอัดปูอัด
ปวดไหน
spicy เนี่ย
นี่นี่
โอ้ อ่ะ มา อันไหนต่อแล้วป้าป๋า
อันไหนอีก
โอ้นี่อะไรอ่ะ
เออไป
โอ้โหตาย
คะ เอาทูน่า ไม่เอามาจะเอาอันนี้มาจะเอาอันนี้มาจะเอาอันนี้
โอ้โหตายแน่
อืม
แป๊บเดียว
ยังไม่จ่ายตังค์เลย
คนเต็มเลยร้านซูชิไข่หวาน โอ้มาละเอมเตรียมตัวทานแล้วเอาไหมให้หมามาไหมเดี๋ยวไหนก่อนดี ชิ้นมันใหญ่มากเลยนะอันเนี้ย จิ้มเลยเหรอ เอาจิ้มเลยเหรอ อืมอร่อยไหม อร่อยไหม อืม จิ้มหน่อย อืม อ้าวเด็กขี้โกง เอาแต่ไข่กุ้งนะครับ นี่ดูนะดูนะ งับเล่นแต่ไข่กุ้งครับ เดี๋ยวให้ป้าป๋าทานข้าวไปใช่ไหม เอมเล่นแต่ไข่กุ้ง งำ
อันนี้คือเผ็ดมากเลยนะ
เผ็ดเหรอ
อันนี้คือเผ็ดมาก
หรอ
จิ้มวาซาบิ
อืม โอ้โห อืมเผ็ดมากเลยเหรอคะ อืม อือหือ เล่นละครเก่งนะคะเนี่ย อืมได้ยังคะ อืม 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 ปูอัดนะคะน้องเอมทานแต่หน้านะคะอืม แล้วที่เหลือใครทานคะ
บ้าป่ะ
ป้าป๋าเหรอ
มาหมา
อ้ามป้าป๋ามาม่าทาน
จะไปฉี่นะคะชั้นสาม
ชั้นสามนะคะ ร้านไข่หวานนี้อยู่ชั้นสามนะคะ คืนดีๆนะคะ
ร้อนมาก
โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  อันนี้เราจะขึ้นไปฉี่นะคะ มันจะมืดมืดนิดนึง อันนี้เราถึงห้องน้ำแล้วนะคะ โอเคไหมคะโอเค
ปิดนิดนึงค่ะ
ปิดก่อนนะคะอ่ะตอนนี้เราก็ลงมาจากชั้นสามแล้ว แล้วเราก็มาทานต่อนะคะ อ่ะจิ้มปลาแล้วนะคะอืมดูทำหน้า อร่อยไหมคะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยเลยทำไมเคี้ยวตุ้ยเลยคะ <laughs> โอ้โห โอ้โห อ่ะหอเป็นไรคะ
อร่อย
อะไรมันติดแก้มอะคะน่ะ <laughs> อาจิ้มซอสหน่อย อ้าม อืม เต็มปากเลย อืม อืม อร่อย อืม นี่มีอะไรมั่ง นี่
ขอรู้
นะ อันไหน ขโมยของป้าป๋าแล้ว ใครขโมยของป้าป๋า เดี๋ยวจะดูป้าป๋านะคะป้าป๋า
เขาแกะหมดยัง
อะไรคะ
แกะหมดยังนะคะ
อ้ามอ้ามโอ้คำใหญ่มากอ่ะ ล้น
หมึกอะ
ไปขโมยปลาหมึกป้าป๋ามาอีกแล้ว
ไปดูซิว่ามันจะมีหมึกไหม
อ๋อโหอ๋อโห อร่อยไหมอ่ะปลาหมึกป้าป๋า
อ๋อได้ละ
อ่าเอาเลย โอ้โห เป็นไงคะ เป็นไงคะ อืม
ลอยเล่จังหู้
อืมอร่อยแรงอย่างหู้ ภาษาใต้วันละคำอืม อร่อยไหมคะ
แบบดีๆนะ
อ่ามาภาษาอีสานแล้วแซ่บอีหลีเด้อ อืมเอาต่อต่อ อันนี้เป็นไงต่อคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากภาษาภาคกลางต่อนะคะ <laughs> อะไรต่อคะ จิ้มอืมเป็นไงคะ เป็นไงคะ
เยี่ยม
เยี่ยมโอเค อืม อืมเป็นไงคะเป็นไง
Very good.
Very good อืม อืมชิ้นใหญ่มากชิ้นใหญ่มาก
Very good.
อือหืออือหือ อือหือ อืมชิ้นใหญ่มากอือหือ เยี่ยมเลยเคี้ยวตุ้ยเลยอืมเคี้ยวดีๆเด้ออืม เคี้ยวเคี้ยวอือหือ